บริษัท สกินมายด์ คอสเม่ จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและสร้างแบรนด์สินค้าเครื่องสำอางครบวงจร ทั้งแบบ OEM และ ODM ภายใต้การบริหารของดร.ชูชาติ หลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการ เดินหน้าสร้างความสำเร็จให้กับแบรนด์ในเครืออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจัดพิธีบวงสรวงประจำปีองค์พระพรหมเพื่อความเป็นสิริมงคล และเฉลิมฉลองยอดขายถล่มทลายของแบรนด์ต่างๆ ที่ร่วมธุรกิจกับบริษัท พิธีจัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ สำนักงานใหญ่ บริษัท สกินมายด์ คอสเม่ จำกัด ท่ามกลางบรรยากาศอิ่มเอม และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสำเร็จ พร้อมตอกย้ำความมุ่งมั่นของ SMC ในการเป็นผู้นำด้านการสร้างแบรนด์คุณภาพในประเทศไทย และสำหรับผู้ที่สนใจต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตนเอง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook รับผลิตครีมดีเกรดพรีเมียม SMC
งานบวงสรวงของบริษัทสกินมายคอสเม่นะครับจัดขึ้น ทุกๆปีนะครับเพื่อ เป็นการฉลองยอดขายสำหรับบริษัท แล้วก็ลูกค้านะครับที่ได้ครบตามหวังตามที่ขอนะครับก็เลย จัดงานบวงสรวงขึ้น ในทุกๆปีครับมีลูกค้าหลายๆแบรนด์ที่ทำอยู่กับบริษัทสกินมายนะครับก็มาร่วมงานนะครับมาขอพรสำหรับ ปีต่อๆไปนะครับให้ประสบความสำเร็จ สมหวังตั้งเป้าว่านะครับ อยากให้ลูกค้านะครับที่มาทำแบรนด์กับบริษัทสกินมายทุกแบรนด์นะครับทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ลูกค้าประสบความสำเร็จก็ส่งผลให้บริษัทประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน
ก็สำหรับบริษัทเรานะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่อาจจะรู้สึกว่ามาผลิตกับเราเนี่ยจะเดินคนเดียวไหมเราจะบอกก่อนเลยว่าบริษัทของเราไม่ปล่อยให้ลูกค้าเดินคนเดียวแน่นอนนะคะเราจะมีทีม support ถึง 20 ท่านด้วยกันนะคะคือให้คำปรึกษาตัวต่อตัวกับลูกค้าตั้งแต่การเลือกผลิตภัณฑ์นะคะการเลือก packaging การวาง concept สินค้าทุกอย่างรวมไปถึงการตลาดด้วยค่ะก็ในส่วนนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะเป็นการแข่งขันสูงที่ทำให้โรงงานของเราเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ดีมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้นะคะลูกค้าส่วนมากเนี่ยเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพลูกค้าฉลาดเลือกกันมากขึ้นนะคะ
หัวใจหลักของ SMC เลยนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ ใช้แล้วตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ของผู้ใช้จริงนะคะ คุณภาพที่อยู่ยั่งยืนนะคะ แล้วสามารถต่อยอดอย่างอื่นได้ด้วยอย่างนี้ค่ะ คือเข้ามาแล้วสามารถผลิตสูตรที่ 1 แล้วไปต่อสูตรที่ 2 สูตรที่ 3 อย่างต่อเนื่องได้ ซึ่งเรามี ทางทีมงาน RD ที่พัฒนาสูตรอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันจะมีสูตรใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ และต้องดีและดีกว่าเดิมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ของเราจะเน้นในเรื่องของสกินแคร์เป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม เซรั่มนะคะ สบู่หรือผิวหน้าผิวกายเรามีทุกสูตรเลยค่ะ หรือลูกค้าจะ request มาว่าจะเป็นสูตรเฉพาะแบรนด์ไหม ขึ้นสูตรใหม่ไหม เราก็จะมีทีมงานที่ค้นและพัฒนาสูตรและมีงานวิจัยเข้าร่วมตรงนี้ด้วยค่ะ ในเรื่องของสารสกัดค่ะ
ขั้นต่ำเริ่มต้นนะคะ แค่เพียง 50 ชิ้นเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึงการตลาดของลูกค้าที่มีต้นทุนต่ำแต่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ feedback ตอบรับกลับมาดีมากค่ะ เพราะว่าเราตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าได้ทุกฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นฐานที่มีเงินน้อยหรือว่าเป็นฐานที่ลูกค้าที่มีต้นทุนสูงค่ะ เราสามารถรองรับการตลาดลูกค้าได้หมดเลยค่ะทุกรูปแบบ
สำหรับลูกค้านะครับคือบริษัทสกินมายนะครับเน้นให้โอกาสลูกค้าที่ อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์มือใหม่นะครับมาปรึกษามาสร้างแบรนด์กับเรานะครับ เราให้นะครับ SMC นะครับให้ความไว้เนื้อเชื่อใจคุณภาพสินค้าที่ดีนะครับให้การช่วยเหลือให้ลูกค้านะครับดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะครับทางบริษัทก็จะ support นะครับทุกอย่างตั้งแต่เริ่มทำแบรนด์นะครับจนไปถึงการขายการทำการตลาดเพื่อให้ลูกค้าเป็นแบรนด์ที่อยู่ได้นะครับมีการแข่งขันได้
ช่องทางการติดต่อของ SMC Skin My Cosme นะคะ ID @smc28 ค่ะ แล้วก็เราจะมีเพจเป็น Skin My Cosme นะคะ หรือใครที่ เข้าไปในเพจนะคะ สามารถทักมาที่ LINE แอดแล้วก็อาจจะเจอเจ้าหน้าที่ แล้วก็ขอช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้นะคะ